ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาต่อนกคือเก่าครับผม มาผู้เดียวครับ เอาเจ้าเสือคิมออกมาอีกครับ ใส่ไว้ต้นยางนี่ครับพี่น้อง บ่ไกลบ้านดอกครับ ประมาณโลกว่าๆ ครับ ช่วงนี้ก็มาลองเบิ่ง เอาเพิ่นมาได้ตั้งกล้อง ตั้งกล้องก็บ่เห็นซ้ำครับ ใส่ไว้เทิงกกยาง มีนกเสียงใหญ่เข้าร่วมแล้วครับ แต่ว่าอยู่ปลายยางครับพี่น้อง เพิ่นกำลังเรียก กำลังนี่ดึงเอาอยู่ครับ สิลงบ่ลงครับ เอาลุ้นนำกันครับผม เนี่ย ผมใส่ไว้ช่วงต่ำนี่แหละ เดี๋ยวสิซูมกล้องเข้ามาเบิ่งครับ นี่แหละ อยู่ซื่อนี่แหละ ออกมาช่วงเช้าครับ 2 โมงเช้าลองเบิ่งครับ เพราะว่ายามเว็นอากาศมันร้อนครับผม แต่ว่าสิลงให้บ่เท่านั้นล่ะ เซียนล่องไปโรงเรียนครับ ก็แม่นเดือดช่วงบ่ายๆ ก็จั่งว่ากันใหม่อีกครับ มื้อนี้จัก 2 ชั่วโมงครับ สิลงบ่ลงครับผม โอ้ ต้นยางหลายขนาดครับ อยู่นี่เพิ่นปลูกไว้นำคันแทพี่น้อง แถวนี้ไม้นี่ก็เคยมาต่อกับทีมงานแต่ก่อนๆ 2-3 ปีคืนหลังครับ บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุง เพิ่นมาต่อนำประจำครับ กับพ่อใหญ่เสริม มาต่อนำกัน โอ้ย ลงดินครับบ้านนี้ครับผม ตะกี้ก็สายล้อนี่ก็สายเหนียวครับ มาต่อนำกันเรื่อยๆ ตะกี้ก็บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุง พ่อใหญ่เสริมแน่ หัวหน้าพรานต้นแน่เนาะ ตอนนี้ก็สลายกันครับ บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงเพิ่นก็ โอ้ กำลังสร้างครอบครัว เพิ่นละไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เขตบางบอนว่าซั่น ก็บ่ได้มาต่อนำพ่อน้อย หรือว่า 2 ปี 3 ปีแล้วบ่ครับ พ่อใหญ่เสริมก็ซื้องัวมาเลี้ยง ส่วนเซียนสเนกนั่น โอ้ กลับคืนไปอิสราเอลอีกแล้วครับพี่น้อง เอา กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ ไผก็ดี ส่วนเซียนแทนก็จักไปทางใดบุ เฮ็ดงานคือกัน เซียนแทน เซียนมอด หลายๆ คน แต่ก่อนนี่ โอ้ ทีมงานใหญ่อยู่ครับ ตอนนี้ก็เหลือผู้ใหญ่น้อย เหลือท่านรอง เหลือเซียนล่องเป็นหลักให้ เอา กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวผู้ใดก็ดีเนาะ หลายๆ คนก็สร้างครอบครัวขึ้น ก็เหลือผู้ใหญ่น้อย <laughs> อยู่บ้าน ก็มื้อนี้ก็เลยมาช่วง 2 โมงเช้า ฮอดประมาณจัก 3 โมงกว่าๆ ก็เมือดอกครับ ได้บ่ได้เนาะ ลุ้นนำกันครับผม ลงขี้ดินครับ นก ตั้งกล้องก็บ่เห็นนกซ้ำดอก ใบยางมันบังครับ ได้ยินแต่เสียงเจ้าเสือคิมคูครับผม หรือขึ้นจากดินไปอีกแล้วบ่ เหลียวบ่เห็นครับ น่ะ คูอีกแล้วครับ โอ้ เห็นแล้ว ขึ้นแล้วครับ นั่นนั่นนั่น กำลังไต่ลงมาครับ กำลังไต่ลงมาพี่น้อง เอา เสือคิมคูอยู่ครับ เอาครับ กำลังไต่ลงมาครับนี่ นี่ นี่ โอ้ เป็นนกเสียงใหญ่ครับ คูโกโก้อยู่นี่ เอา หมานบ่หมานครับ ยาวๆ เลยครับบาดนี้ เอา เสือคิมคูแล้วครับ เอา ตัวหนึ่งเสียงใหญ่ๆ คูมาอีกแล้วครับ เอา กล้องก็ดี เอา ตอดเข้ามาแล้วครับ ตอดเข้ามาแล้วครับผม เอา ลุ้นนำกันครับผม บาดนี้หมานบ่หมานครับ เนี่ยผมอยู่ทางใต้เห็นละ โอ้ย กล้องก็บ่แจ้งครับ มันสิปรับกล้องใหม่ก็ย้านบ่ทัน เอา เอา ไต่ออกมาแล้วครับ ไต่ออกมาแล้ว โดด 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 โอ้ พะเนียดจักอยู่ซื่อใด ไต่ออกมาง่อยต้องมองอยู่ละบ่ติงเลยครับบาดนี้ บ่ปากพร้อมนกป่าครับ มีแต่นกบ้านเฮ็ดครับ โอ้ย ลุ้นขึ้นบ่น้อครับอาจารย์บาดนี้ บางเทื่อผมอาจจะหยุดคลิปแล้วครับ คันเป็นแนวนี้มันโดนครับ คันโดดใส่ก็จำเป็นแล้วเนาะ เอาตอนเห็น <laughs> โดดเหยียบโลดก็ได้ เอาตอนได้โลดก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เว้าเข้าข้างเจ้าของครับ เบิ่งเอาครับอาจารย์เอ้ย พี่น้องเอฟซีเอ้ย เข้าไปร่วมแล้วก็นั่งต้องมองครับ บ่เต้นบ่ถองเลยครับบาดนี้ คันแบบนี้ได้ยากครับ เทิงอากาศก็ลมนำบาดนี้ โอ้ย เป็นแนวนี้เนาะ งุกงักงุกงักอยู่หั่นล่ะ เอา โดดโดดโดด มันสิหิวข้าวก่อน เอา เสือคิมคู่อีกแล้วครับ ไต่เข้าไต่ออกอีกแล้ว จับตีนคืนไปอยู่หม่องเก่าบาดนี้ โอ้ ลุ้นวัดใจเลยบาดนี้ ลงบ่ลงครับ กลับไปนั่งท่าเก่าอีกแล้ว โอ้ ลมก็ลมคักเนาะ เอา ยืดคอไปยืดคอมา คือเป็นตาหนีแท้น้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ คือบ่น้ออาจารย์เอ้ย คันเป็นแนวนี้ครับ ยืดหน้ายืดหลังมานั่งอยู่ท่าเก่านี่ อยู่จั่งซี้ล่ะครับ พะเนียดก็อยู่ทางใต้นั่นล่ะ ห่างกันก็ประมาณจักเมตร 2 เมตรนี่แหละครับ ค้อนพะเนียดครับ คันโดดลงมาซื่อนั่นก็ว่าแม่นๆ ล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ติงครับ เอา ลมก็ลมบาดนี้ เอา หยุดคลิปอีกก่อนครับ โอ้ย อยู่ท่าใดอยู่ท่านั่นน้อบาดนี้น้อ บ่อยากเมือกินหัวอาหารข้าวเม็ดบักเขือนำบ่เหรอ ไปแล้วอาจารย์ บ่คือดอกครับแบบนี้ โอ้ย ลุ้นบ่ขึ้นครับผม โอ้ย อาจารย์เด้ ไปแล้วไปเลยครับ บ่อวยโค้งต่าวมาเลยครับ ตัวใหม่ก็ยังบ่ทันได้เห็นมาอยู่ เอา รอเบิ่งอีกจักคราวครับ บ่คือผมก็สิเอาลงเมือแล้วล่ะ เอาครับ บัดนี้ก็สิเก็บอุปกรณ์เมือครับ มาช่วงเช้าก็บ่หมานครับ อาจารย์เนาะ เอฟซีทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มื้อนี้มาช่วงเช้าลองเบิ่งบ่หมานครับ ฟ้าวครับ <laughs> นั่งลี้อยู่ป่ายางเพิ่น ตั้งกล้อง ไอ้ที่ได้ภาพมันก็บ่คือครับ ต้นยาง ต้นบักใหญ่ครับ เอา ปลดกล้องปลดหยังก่อนครับ เก็บอุปกรณ์ก่อน สภาพไม้กับทางนี้ก็เป็นป่ายาง ป่ายูคา ป่าอ้อยครับ ผมก็มานั่งตั้งกล้องอยู่ในป่ายางเขาเจ้านี่แหละครับ เก็บอุปกรณ์เมือเนาะ บ่คือครับ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟซีทุกคนครับ ให้กำลังใจช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ โอ้ย ลุ้นก็บ่ขึ้น <laughs> ปานสิหมานยามเช้า บ่แม่นลมครับ เพิ่นก็ขันวอนๆ อยู่